หยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวที่ผมได้รับอีเมลมาจากเพื่อนในช่องครับ เพื่อนคนนี้ได้บอกเล่าประสบการณ์ในวัยเด็กของเขา ในตอนที่มีโอกาสได้ย้ายไปอยู่ที่บ้านคุณยายที่ต่างจังหวัด ฟังดูแล้วก็อาจจะเป็นเหมือนเรื่องธรรมดาและดูไม่น่ากลัวอะไรใช่ไหมครับ แต่หลังจากที่ผมอ่านอีเมลฉบับนี้จบ ผมไม่ลังเลเลยครับ ที่จะหยิบยกเรื่องนี้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังกัน แต่ต้องขอออกตัวแบบนี้ก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ฟังแล้วอาจจะรู้สึกว่ามันเวอร์ ดูเหมือนนิยายมากจนเกินไป ผมอยากให้เพื่อนๆละความคิดนั้นไว้ก่อนนะครับ พยายามอินกับบรรยากาศที่คุณนนท์ได้ถ่ายทอด นึกภาพตามเรื่องราวทุกอย่างทุกถ้อยคำที่ผมได้เล่าให้ฟัง ซึ่งในเรื่องนี้นั้นคุณนนท์ได้ถ่ายทอดไว้ดีมากๆเลยครับ ผมอยากให้เพื่อนๆตั้งใจฟังกันให้ดีนะครับ รับรองว่าเพื่อนๆต้องขนลุกอย่างแน่นอน แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กันรบกวนเพื่อนๆครับ รบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เรามารับฟังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าเรื่องราวเรื่องนี้เจ้าของเรื่องคือคุณนนท์ได้ถ่ายทอดไว้ดีมากๆ ผมก็เลยขออนุญาตหยิบยกถ้อยคำต่างๆ สมมุติว่าตัวของผมเองเนี่ยเป็นคุณนนท์เลยละกันนะครับ จะได้ถ่ายทอดออกมาให้ได้อย่างเต็มที่ครับ
เขาเคยถามแม่ว่า แม่ขาหนูตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนแล้ว
ไกด์
แม่ก็ถามเขาว่า แล้วหนูคิดถึงขาหนูไหม เขาก็บอกคิดถึง วันนั้นพี่ชายเขาโทรมาหาแม่ บอกว่าน้องโดนรถเหยียบขา แต่แม่คิดว่า ไม่น่าจะเป็นอะไรเยอะ อย่างมากก็แค่ขาหัก แต่พอไปดูจริงๆก็ น้องค่อนข้างสาหัส ก็เป็นห่วง เป็นห่วงเขามาก พยายามให้กำลังใจเขา เราต้องอยู่ต่อให้ได้ เพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้ว อย่าไปคิดถึงมันอีกเลยเนาะ แต่เหมือนเขาไม่อยากให้ใครเครียดอะค่ะ เหมือนเขามีพลังบวก เขาจะเป็นเด็กค่อนข้างยิ้มเก่ง มีเสียงหัวเราะให้กับคนรอบข้างอะ มันก็เลยเหมือนทำให้คนในบ้านแบบไม่เครียดกับตรงนี้อะค่ะ ณ ตอนนี้เขาดีขึ้นมาก เขาก็ยังอยากเล่น อยากทำเหมือนเด็กปกติทั่วไปอะค่ะ แม่อยากจะบอกหนูว่า ถึงแม้ว่าวันนี้หนูจะไม่มีขาแล้ว พ่อกับแม่ก็จะอยู่เคียงข้างหนู แล้วก็จะคอย support หนูตลอดไป แล้วพ่อกับแม่ก็จะเป็นขาอีกข้างให้หนูเอง
วันนี้เรารับบริจาคหลอดแม็กลอง หลอดยาอลูมิเนียมไม่ใช้แล้ว เพื่อส่งต่อในการทำขาเทียมสำหรับเด็ก ทุกครั้งที่คุณบริจาค คุณคือส่วนหนึ่งของความฝันที่ทำให้เด็กคนหนึ่งได้ก้าวไปต่อ ทุกฝันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ แม็กลอง เม็ดฟู่ละลายเสมหะ อะเซทิลซิสเทอีน หกร้อย มิลลิกรัม
ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมชื่อนนท์ครับ ตอนนั้นผมอายุประมาณสิบขวบ เรียนอยู่ชั้นป ห้า ที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งกลางกรุงเทพ เป็นเด็กเมืองโดยแท้จริงเลยครับ ชินกับเสียงรถ เสียงตึก เสียงเครื่อง และเสียงแม่ตะโกนเรียกให้กินข้าว แต่วันหนึ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไปครับ พ่อกับแม่มีปัญหาเรื่องงาน แม่โดนเลิกจ้าง ส่วนพ่อก็ต้องปิดร้านซ่อมรถที่แทบไม่มีลูกค้า สุดท้ายพวกเราตัดสินใจเก็บข้าวของ ย้ายกลับไปอยู่บ้านยายของแม่ที่จังหวัดบ้านเกิดในภาคอีสาน ย้ายเข้าไปยังหมู่บ้านที่ผมไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน ผมเองไม่อยากไปหรอกนะครับ ไม่อยากจะจากจากเพื่อน ไม่อยากจากออกจากชีวิตเดิมๆ แต่ว่าเด็กอายุสิบขวบมันไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรอยู่แล้ว บ้านของยายคำตั้งอยู่ที่ท้ายหมู่บ้าน เป็นบ้านไม้สองชั้นแบบโบราณยกใต้ถุนสูง เสาไม้กลมที่มีรอยปลวกกัดเล็กๆอยู่ตรงโคน ผนังบ้านทำจากไม้จริงทั้งหมด มีรอยแตกร้าวอยู่หลายจุด พอมีลมพัดผ่านก็ส่งเสียงลั่นเอียดอาร์ต หลังคาเป็นสังกะสีเก่าที่ขึ้นสนิม ที่เวลาแดดจะจัดมันสะท้อนแสงจ้าจนแสบตา บันไดไม้ขึ้นไปยังชั้นบนแคบและชัน พื้นไม้ที่เดินแล้วมีเสียงกรอบแกรบแทบจะทุกแผ่น ใต้ถุนบ้านมืดและเย็น มีฟืนเก็บไว้อยู่ในลังไม้เก่าๆ ผ้าใบคลุมของที่ไม่รู้ว่าเก็บอะไรมานานแค่ไหน ไก่เดินคุ้ยเขี่ยอยู่ตามพื้นดิน ขี้ไก่กระจายอยู่เป็นจุดๆ ส่งกลิ่นที่ผมไม่ค่อยคุ้นชินสักเท่าไหร่ รอบบ้านเป็นป่าไผ่ล้อมรอบอย่างแน่นหนา ถัดจากนั้นคือทุ่งนาโล่งๆ ที่ดูเหมือนจะกินพื้นที่ไปจนสุดหมู่บ้าน และที่ปลายทุ่งนาแห่งนั้นมียุ้งฉางเก่าๆหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว มันอยู่ห่างออกไป แต่ก็เห็นได้ชัดจากหน้าต่างของบ้าน ยุ้งฉางเก่าหลังนั้นโครงสร้างทรุดโทรม หลังคาพังเป็นรู ผนังด้านหนึ่งแหว่งจนเห็นโครงสร้างไม้ภายใน ผมไม่รู้หรอกครับว่ามันคืออะไรในตอนแรก แต่ทันทีที่ยายเห็นผมจ้องมองไปที่นั่น แกก็พูดเสียงเรียบๆโดยที่ไม่หันกลับมาดู อย่าเดินไปแถวนั้นล่ะลูก มันไม่ใช่ที่ของเด็ก ผมได้แต่รับรู้ไว้แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร คืนนั้นเป็นคืนแรกที่เรานอนค้างกันที่บ้านยาย ฟ้ามืดเร็วกว่าที่เคยเจอ เพราะไม่มีไฟถนน ไม่มีตึก ไม่มีแสงนีออน แค่เพียงหกโมงเย็น บรรยากาศก็กลืนเข้าสู่เงาสีดำอันเงียบงัน มีเพียงแสงจากหลอดไฟสลัวบนเพดาน กับโคมไฟเก่าที่ยายเปิดทิ้งไว้หน้าห้องครัว เสียงจิ้งหรีดเรไรและเสียงนกกลางคืนประสานกันอย่างไม่เป็นจังหวะ มันไม่ใช่เสียงที่น่าฟัง มันทำให้รู้สึกเหมือนกำลังถูกห้อมล้อมโดยสิ่งที่มองไม่เห็น ผมล้มตัวลงนอนบนฟูกบางๆที่ปูบนพื้นไม้เย็นจนสะท้าน พ่อกับแม่หลับไปก่อนแล้ว ส่วนยายยังคงนั่งสวดมนต์เบาๆอยู่ใกล้ๆ ผมพยายามข่มตาให้หลับ พลิกตัวไปมา พยายามคิดถึงเรื่องอื่น แต่แล้วเสียงเสียงนั้นมันก็ดังขึ้น ก๊อก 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 เสียงแผ่วเบาแต่ชัดเจนมากๆ ราวกับมีใครใช้ไม้เคาะบนพื้นดิน หรือว่าไม้ผุๆ ผมลืมตาเงี่ยหูฟังอีกครั้ง มันมาจากทางทุ่งนา จากตรงจุดปลายนา จากที่มียุ้งฉางเก่าตั้งอยู่ มันไม่ใช่เสียงสัตว์ มันไม่มีความลนลานเหมือนสัตว์ มันเป็นจังหวะและดูเหมือนจะตั้งใจ ผมหันไปมองยายแกยังคงนั่งอยู่ที่เดิม ท่าทางเหมือนกำลังฟังอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นแกก็พูดเสียงเบาจนเหมือนกระซิบกับตัวเอง อย่าไปสนใจ ถ้ามันยังไม่ถึงคืนที่สี่ มันจะยังไม่มาเอาไป ผมไม่เข้าใจหรอกนะครับว่ายายเนี่ยหมายถึงอะไร แต่แค่ได้ยินคำว่ามันจะยังไม่มาเอาไป มันก็ทำให้ผมหายง่วงในทันที นั่นคือครั้งแรกที่ผมได้ยินเสียงเคาะจากปลายนา แต่มันไม่ใช่ครั้งสุดท้าย เพราะว่าหลังจากนั้นมันจะเคาะอีก เคาะซ้ำทุกคืน และผมจะได้รู้ว่าเสียงนั้นมันไม่ใช่แค่เพียงเสียง หลังจากคืนแรกผ่านไป ผมก็เริ่มคุ้นชินกับบ้านของยายมากขึ้น หรือว่าพูดให้ถูกแล้ว คือผมเริ่มจำกลิ่นและเสียงที่ไม่คุ้นชินได้ กลิ่นไม้เก่าฝุ่นและกลิ่นฟืนจางๆจากครัวหลังบ้าน เสียงไม้ลั่นเวลาเดินผ่าน เสียงไก่ขันตอนตีห้า และเสียงกบที่ร้องจากบ่อปลาหลังบ้านตอนหัวค่ำ แต่มีอยู่เสียงหนึ่งที่ผมยังไม่คุ้นชินและไม่อยากจะได้ยินมันเลย เสียงก๊อกก๊อกก๊อก
อุ๊ยอุ๊ย
วันนี้สะดวกเซ็นทรัลลาดพร้าว
เซ็นทรัลลาดพร้าวอ่าวันนี้เรามากันแบบตัวท็อป
เรามันตัว top อยู่แล้วเราไม่ได้ top ธรรมดา
อ่า ท็อปอะไร
Top Flavor
เออเข้าไปเลย
ถูกต้อง Top Flavor คือเรียกง่ายนะเอาแบบคนทั่วไปเข้าใจ
อืม
food court
อ่ะใช่
อืม
คือเขาอะดึงร้านดังมาเยอะมากทำไมเธอต้องพาฉันมาที่นี่
พูดคำว่า food court อะคนอาจจะ
อ่ะ
มองภาพในภาพจำนะ food court มันจะมีความหดหู่นิดนึง
อ่าฮะ เข้าไปแล้วแบบจากหิวๆอยู่คือ
อิ่ม
อิ่มเลย
มันจะเทาๆมันจะเหมือนชีวิตนี้มันไม่มีชีวิตชีวา
เออเหมือนแบบกินไปเฉยๆกินให้อิ่ม
เออกินเอาสารอาหารแต่ว่าความรู้สึกกับมันไม่
เออ
fulfill
อ่ะฮะ
แต่ถามตรงๆเอาแบบไม่ต้องคิดว่าเขาเป็นลูกค้าเรา
อือฮึ
เธอว่าเดินเข้ามาที่เนี่ยมันหิวเลยไหม
หิวนะร้านค้ามันแบบมันเยอะอะ
ทุกอย่าง
มันมีร้านดังเยอะมากเธอ
กวักมือเรียกรวมถึงร้านนี้
ใช่ ร้านนี้เนี่ยแหละ
ที่เธอฝันถึงมานาน
เมื่อคืนเลยเมื่อคืนตอนนอนหลับอ่ะฝันเป็นข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่มาเข้าฝัน
ใช่
เออซึ่งเป็นร้านบุญทรงเกียรติ
อืม
ร้านนี้เป็นร้านดังเบอร์ต้นๆเรียกว่ายืนแถวหน้าเป็นสไตล์สิงคโปร์ไหหลำที่จะมีน้ำราดอะไรเงี้ย
เออ อื ม อ่ะฮะ
ซึ่งเคยเห็นชาวต๊อกคนหนึ่งเว้ยเขาเขารีวิวใช่ป่ะเขาเขียนว่าข้าวมันไก่ล้างจาน
คืออะไรข้าวมันไก่หลังจาน <laughs> ไม่เก็ต
ก็คือปกติข้าวมันไก่เวลาเราคุ้นชินอะก็จะเป็นไก่สับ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 แล้วก็เสิร์ฟ
เออ ใช่
ได้ยินมันเลย เสียงก๊อกก๊อกก๊อก มันยังคงดังขึ้นทุกคืนในเวลาใกล้เคียงกันคือราวๆตีสอง เสียงเคาะที่ลอยมาตามลมจากทุ่งโล่งๆดังมาจากยุ้งฉางเก่า ผมพยายามไม่คิดถึงมันแต่มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ตรงนั้นเสมอทั้งในหูในใจและในเงาจากหน้าต่าง เช้าวันหนึ่งพ่อกับแม่พาผมไปตลาดชุมชนเล็กๆที่กลางหมู่บ้าน ตลาดไม่ได้ใหญ่เลยครับ มีแผงไม่ถึงสิบร้านซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นแม่ค้าหาบของมาปูขายกันวางบนเสื่อหรือว่าโต๊ะไม้เตี้ยๆมีผักพื้นบ้านใบตองกล้วยตากและขนมใส่ไส้ห่อใบตอง ผมนั่งก้มหน้าอยู่ริมศาลาไม้ใกล้ๆกับตลาดรู้สึกเบื่อหน่ายและหงุดหงิดทุกอย่างที่นี่ดูช้ามากจนเกินไปเหมือนเวลาที่นี่มันเดินช้ากว่าปกติ ตอนนั้นเองก็มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามานั่งข้างๆ เขาผอมผิวคล้ำตาโตผมสั้นเกรียน เขาไม่พูดอะไรแค่ยื่นขนมถั่วตัดมาให้ผมชิ้นหนึ่งหลังจากที่พูดคุยกันทำให้ผมได้รู้ว่าเด็กคนนี้ชื่อว่าก้อง เมื่อพูดคุยกันได้สักพัก อยู่ๆก้องก็หันมาพูดว่า เมื่อคืนนายได้ยินเสียงเคาะใช่ไหม ผมหันควับไปมองเขาในทันที หัวใจเหมือนหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ เสียงเคาะสามครั้งมันดังมาจากปลายนา อย่าไปสนใจ ถ้ามันยังไม่ถึงสามคืนต่อเนื่อง มันก็ยังไม่เป็นไรหรอก เขาพูดราวกับว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา เหมือนพูดถึงเสียงหมาเห่าหรือว่าไก่ขัน ซึ่งตัวผมเองก็ไม่ได้ตอบอะไร แต่จากจุดนั้นเป็นต้นมา ก้องกับผมก็กลายเป็นเพื่อนกัน ทุกเย็นหลังเลิกเรียนก้องจะมารอผมที่หน้าบ้านยาย เราพากันวิ่งเล่นตามคันนา กระโดดข้ามร่องน้ำ ตะโกนคุยกันเสียงดังลั่น ก้องเองเป็นคนเงียบๆ แต่เวลาอยู่ด้วยกันเขาก็หัวเราะได้ง่าย อยู่กับเขาแล้วทำให้ผมรู้สึกสนุก ไม่คิดถึงเรื่องในกรุงเทพมากจนเกินไป จนมาถึงวันหนึ่ง วันที่มีอะไรบางอย่างได้เกิดขึ้น วันนั้นฟ้าครึ้มทั้งวัน เมฆหนา เหมือนจะมีฝนแต่กลับไม่มีฝนตกลงมาเลยสักหยด ลมแรงผิดปกติ จนต้นไผ่หลังบ้านยายส่งเสียงเสียดสีกันไม่หยุด หลังจากที่เลิกเรียนก้องก็เดินมาหาผมที่ใต้ถุนบ้าน ในวันนี้เขาเงียบผิดปกติ ไม่พูดเล่น ไม่ยิ้ม ไม่มีลูกข่างหรือหนังยางติดมือมาเหมือนทุกที เขาแค่ยืนมองทุ่งนาแล้วก็พูดว่า ไปดูยุ้งข้าวกันไหม ผมหันมองไปยังปลายนา เงายุ้งฉางเก่ายังคงอยู่ตรงนั้น ไม่เคยขยับไปไหน มันดูเงียบ แต่ก็ดูเหมือนมีบางอย่างอยู่ด้านในตลอดเวลา ตอนกลางวันคงไม่เป็นไรหรอก กองพูดเบาๆ พวกมันไม่ชอบแสงแดดนะ ได้ยินแบบนั้นผมเองก็ไม่กล้าถามต่อ แค่พยักหน้าเบาๆ หลังจากนั้นก็เริ่มออกเดิน เราลัดเลาะไปตามทางเดินแคบๆข้างทุ่งนา ต้นหญ้ารกสูงเสียดเอว เถาวัลย์พันไม้พุ่มแน่นหนา จนต้องใช้ไม้ฟาดเปิดทาง ทุกฝีก้าวเต็มไปด้วยเสียงกรอบแกรบของใบไม้ กลบเสียงหัวใจที่เต้นแรงของผม เมื่อเราทั้งสองคนเดินไปถึงยุ้งฉาง ผมถึงได้เห็นใกล้ๆว่าแท้จริงแล้วมันทรุดโทรมมากกว่าที่คิด โครงสร้างส่วนใหญ่ผุพัง หลังคาแหว่ง ผนังไม้บางแผ่นมีรูรั่ว กลิ่นอับที่ลอยมาเป็นกลิ่นผสมกันของฝุ่น เศษข้าวเก่า และกลิ่นคาวบางอย่างที่ผมไม่เคยได้กลิ่นมาก่อน มันฉุนและเย็นยะเยือก ก้องเดินนำอ้อมไปที่ด้านหลัง ที่มุมหนึ่งของยุ้งฉางมีแผ่นไม้ที่ดูเหมือนจะเคลื่อนที่ออกจากพื้น เขาก้มลงแงะออกมาเบาๆด้วยปลายไม้ไผ่ ผมเดินเข้าไปดูด้านในนั้นด้วยหัวใจที่เต้นแรง และได้พบว่าข้างใต้พื้นคือโพรงแคบๆที่ลึกประมาณครึ่งแขน มีห่อผ้าเก่าๆสีดำมัดแน่นด้วยเชือกที่ขึ้นรา กลิ่นจากในนั้นแรงขึ้นทันทีที่ก้องหยิบมันขึ้นมา ไม่ใช่ทุกคนจะเจอของพวกนี้นะ เขาพูดออกมาด้วยเสียงแผ่วๆ ต้องให้พวกมันอยากจะให้เจอก่อน ผมหยิบห่อผ้ามาดูด้วยมืออันสั่น เราช่วยกันคลี่มันออกช้าๆด้วยปลายนิ้ว และทำให้ได้พบว่า สิ่งของที่อยู่ด้านในมันน่ากลัวเป็นอย่างมาก มีปอยผมแห้งมัดเป็นปม เล็บมือที่ถูกตัดเรียงไว้อย่างเรียบร้อย และกระดูกนิ้วมือที่มันหักครึ่ง ผมเห็นแบบนั้นผมก็สะอึกและถอยออกมาทันที ในอกมันแน่นไปหมด ขาแทบไม่มีแรงยืน นี่คือสิ่งของที่เขาเอาไว้เลี้ยงผี ใช้สำหรับเฝ้ายุ้งข้าวในสมัยก่อน พอเจ้าของตายไป ของมันเลยอยู่แบบไม่มีเจ้าของ มันก็เลยไม่รู้จะเฝ้าอะไรต่อ มันก็เลยมาเฝ้าทุกอย่าง ในจังหวะนั้นผมหันหน้าไปมองกล้องและได้พบว่า ดวงตาเขาดูจริงจังไม่มีแววล้อเล่น และดูเหมือนว่าเขาจะมั่นใจว่าสิ่งที่เขาพูดออกมาทุกอย่างมันคือเรื่องจริง หลังจากนั้นเราก็รีบเก็บข้าวของพวกนั้นใส่กลับไว้ที่เดิม แล้วก็พากันเดินกลับ ระหว่างที่เดิน ผมหันไปมองที่ยุ้งข้าวอีกครั้ง และแน่ใจว่ามีเงาคนยืนอยู่ตรงช่องผนังที่แหว่ง เงานั้นสูงเรียวและไม่ขยับเลยแม้แต่นิดเดียว ผมไม่กล้าพูดอะไร รีบสาวเท้าตามก้องเดินกลับมาที่บ้าน คืนนั้นหลังจากที่ผมกับก้องกลับมาจากยุ้งฉาง เราแทบไม่ได้คุยอะไรกันเลย เราสองคนเหมือนรู้ดีว่าสิ่งที่เราไปเจอมันไม่ใช่เรื่องที่ควรไปเจอ พอตกเย็นฟ้าก็ครึ้มอีกครั้ง เสียงลมครวญหวิวพัดมาตามพงหญ้า หลังบ้านยายในคืนนั้นเงียบผิดปกติ แม้แต่ไก่ก็ไม่ขัน เสียงจิ้งหรีดยังหายไปจากท้องทุ่งนา แม่เรียกให้ผมอาบน้ำ และเราก็กินข้าวกันในความเงียบ คืนนั้นยายไม่ได้พูดอะไรเลย แกแค่นั่งจ้องไฟตะเกียง เหมือนกำลังฟังอะไรบางอย่างอยู่ และคืนนั้นเองทุกอย่างมันก็เริ่มต้นขึ้น เวลาประมาณตีสองก็เหมือนทุกคืนก่อนหน้านี้ ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยเสียงก๊อกก๊อกก๊อก แต่ทันทีที่เสียงที่สี่ดังขึ้น ก๊อก ผมรู้ได้ทันทีว่ามันไม่เหมือนเดิมแล้ว เสียงที่สี่มันดังกว่า หนักกว่า และเหมือนจะใกล้กว่าทุกครั้ง เหมือนมันดังมาจากระเบียงไม้ที่หน้าห้องนอน ผมได้แต่นอนนิ่งๆ มือกำผ้าห่มแน่นจนเจ็บ นิ้วชาไปหมด เสียงไม้กระดานเริ่มดัง ทีละแผ่น ทีละก้าว แอด แอด เสียงเหมือนมีใครเดินอยู่จริงๆ เป็นเสียงหนักๆ ช้าๆ ที่ไม่เร่งรีบ ผมกลั้นหายใจ แล้วเสียงนั้นก็มาหยุดอยู่ตรงที่หน้าห้องนอน หลังจากนั้น ฟึบ เงาอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวผ่านทางช่องหน้าต่าง เงานั้นสูงเรียว ผมยาว ก้มหน้าอยู่เงียบๆ ผมทำอะไรไม่ถูกได้แต่นอนตัวชา ขยับไม่ได้ทำได้แค่เพียงกรอกตาไปมา เงานั้นยังคงยืนอยู่ตรงนั้นไม่ขยับตัวไปไหน เหมือนกำลังรออะไรบางอย่าง แต่ทันใดนั้นเองอยู่ๆยายก็เปิดประตูห้องและก็พรวดเข้ามา มือแกถือมีดปลายแหลมเล่มเดิมที่ผมเคยเห็น ในมืออีกข้างถือขันน้ำมนต์ใส่น้ำขุ่นๆที่มีใบไม้จุ่มอยู่ในนั้น มึงมาที่นี่ทำไม เด็กมันไม่ได้เรียกมึงมานะ ไม่ได้เรียกมึงมานะ เสียงยายคำดุดังราวกับพายุ ผมไม่เคยเห็นยายในสภาพนั้นมาก่อน แกเหมือนเป็นคนละคน ยายยืนอยู่ที่กลางห้อง ฟาดใบไม้ในน้ำมนต์ไปทางหน้าต่าง พร้อมกับพูดเป็นภาษาถิ่นที่ผมฟังไม่รู้เรื่อง เสียงฝีเท้านั้นหายไปในทันที แต่ผมก็ยังรู้สึกถึงความหนักที่มันค้างอยู่ในอากาศ เหมือนมีใครยังยืนอยู่ที่หลังฝาไม้บางๆ บ้านทั้งหลังเงียบกริบ เหลือเพียงแค่เสียงลมหายใจของผมที่มันหอบหนัก ยายหันหน้ามามองผม แล้วก็พูดขึ้นมาเสียงดังว่า พวกมึงไปทำอะไรกันมา ด้วยความหวาดกลัวทำให้ผมร้องไห้ออกมาโดยที่ไม่รู้ตัว ทุกอย่างมันหนักเกินไปสำหรับเด็กวัยสิบขวบ ผมเล่าเรื่องทั้งหมดให้ยายฟัง ทั้งเรื่องกล้อง เรื่องยุ้ง ทั้งห่อผ้า และทั้งเสียงที่ได้ยินในทุกคืน ยายพยักหน้าช้าๆ สีหน้าแกดูไม่ได้ตกใจ เหมือนกับว่าแกรู้อยู่แล้วว่ามันกำลังจะเกิดขึ้น แกไม่ได้พูดอะไรมากมาย บอกกับผมเพียงแค่ว่าให้รีบเข้านอน เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าจะต้องไปวัด รุ่งเช้ายายลุกขึ้นเตรียมของตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง ผมกับแม่เดินตามหลังไปที่วัดป่าหลังหมู่บ้าน วัดไม้เก่าๆที่แทบไม่มีพระจำวัดอยู่ มีพระชรารูปหนึ่งที่ชื่อว่าหลวงตาแสง ซึ่งเป็นพระที่ทุกคนในหมู่บ้านรักและเคารพ พอยายเล่าเรื่องนี้ให้ท่านฟัง ท่านก็พยักหน้าแล้วก็พูดว่า ของมันติดมาแล้วล่ะ เด็กน่ะมันใจเปิด มันก็เลยเข้าได้ง่าย หลังจากนั้นหลวงตาก็ให้ผมนั่งกลางวงเทียน แกว่งธูปรอบหัวผม พร้อมกับสวดอะไรบางอย่าง ยายนั่งเฝ้าอยู่ข้างๆ มือแกสั่นเล็กน้อยไม่เหมือนยายคนเดิมที่ผมเคยรู้จัก ท่ามกลางเสียงสวด เสียงธูปและกลิ่นควัน ผมรู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ในนั้นกับเราด้วย มันไม่ได้แสดงตัว รู้สึกแค่ว่ามันแอบมองจากในศาลาวัด ไม่ได้พูดอะไรออกมา แต่เหมือนว่าไม่พอใจ พิธีที่วัดกินเวลาเกือบครึ่งวัน หลวงตาแสงสวดช้าๆด้วยน้ำเสียงนิ่งเรียบ แต่ว่าก้องสะเทือนอยู่ในอากาศ มีบางอย่างที่อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน มันหนัก เย็น และเต็มไปด้วยกลิ่นแปลกๆ บางจังหวะผมรู้สึกเหมือนมีใครเดินวนอยู่ที่ด้านหลัง ทั้งที่ไม่มีใครอยู่เลยนอกจากหลวงตากับยาย หลังจากที่จบพิธีหลวงตาก็ไม่ได้พูดกับผมโดยตรง แต่ใช้วิธีพูดกับยายแทน หลวงตาพูดว่า ของมันไม่แรงเท่าเก่า แต่มันก็ไม่ไปง่ายๆ เด็กมันไปแตะรากที่มันฝังไว้นานแล้ว จะถอนทั้งทีก็ต้องรู้ว่าใครฝังมันไว้ตั้งแต่แรก ผมไม่ได้เข้าใจในคำพูดนั้น แต่เมื่อเห็นยายพยักหน้า สีหน้าเคร่งเครียด ก่อนที่จะเดินกลับบ้าน เราแวะไปที่เถียงนาน้อยตรงหลังวัด ยายเอากระป๋องน้ำมนต์ราดลงบนดิน แล้วก็ก้มกราบพื้นดินสามครั้ง ยายพูดขึ้นมาว่า บ้านหลังนี้มันเคยมีเรื่องที่ไม่อยากพูดถึง และคนที่ปลุกของมันก็คือพ่อคำปู่ของยายเอง ของมันก็เลยวนอยู่แถวบ้านเราไม่ไปไหน เพราะคิดว่าเราคือเจ้าของ คืนนั้นเราทั้งสามคนกลับมาบ้านในความเงียบ ไม่มีเสียงเคาะ ไม่มีเงา ไม่มีลมแปลกๆ แต่มันไม่ใช่ความเงียบที่โล่งใจ มันเป็นความเงียบแบบก่อนที่พายุจะเข้า ยายไม่ยอมให้ผมกับแม่พักอาศัยอยู่ที่บ้านต่อไป พ่อก็ยังไม่กลับจากไปหางานในเมือง ยายทำการจัดกระเป๋าให้ผมสองใบ แล้วก็บอกกับแม่ว่า พานนท์ไปค้างบ้านนรินทร์ในตัวอำเภอทักสองสามวัน ถ้ามันจะเอาก็ให้มันเอากูไปแทน ผมได้ยินแบบนั้นผมก็รู้สึกไม่ยอม เอาแต่ร้องไห้ เพราะไม่อยากทิ้งยายไว้คนเดียว แต่แม่ก็ดึงผมออกมา แกไม่พูดอะไรเลยตลอดทาง เราขึ้นรถกระบะของชาวบ้านออกจากหมู่บ้านตอนฟ้าเริ่มจะมืด และในคืนนั้นมันก็เกิดเรื่องจริงๆ เช้าวันต่อมาแม่ได้รับข่าวทางโทรศัพท์ที่บ้านของนารินทร์ ข่าวแจ้งว่ามีคนพบว่ายายสลบอยู่ที่หน้าบ้าน และที่ใต้ถุนมีรอยเท้าเปล่าเต็มไปหมด และที่ข้างประตูมีรอยเคาะไม้สามครั้ง ชัดเจนเหมือนมีคนมาทุบด้วยแรงทั้งหมดที่มี โชคดีที่ยายไม่เป็นอะไร แต่หลังจากวันนั้นมาแกก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้อีกเลย ไม่พูดถึงเสียงเคาะ ไม่พูดถึงพ่อคำ ไม่พูดถึงยุ้งฉาง ยุ้งที่ปลายนามันยังคงอยู่ แต่ก็ไม่มีใครเคยได้ยินเสียงเคาะอีกเลย หลายปีผ่านไปผมโตขึ้นแล้วก็ย้ายกลับเข้ามาอยู่ในกรุงเทพ เรื่องทั้งหมดกลายเป็นความทรงจำที่เหมือนฝันร้าย แต่ในบางคืน โดยเฉพาะคืนที่ฝนพรำ แสงไฟตกกระทบกับกระจกหน้าต่าง เป็นเงาโยกไหว ผมจะรู้สึกเหมือนมีเงาบางอย่างอยู่ที่หน้าบ้าน และในบางครั้งผมก็จะได้ยินเสียงเบาๆลอยมาในความเงียบ ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงสุดท้ายที่ยังคงค้างอยู่ในหัวใจของเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่เคยเดินเข้าไปที่ยุ้งฉางปลายนาและได้พบกับเรื่องราวสุดหลอนที่ไม่มีวันลืมไปทั้งชีวิตและนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ ต้องขอขอบคุณอีเมลฉบับนี้จากคุณนนท์มาณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้ฟังแล้วรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกสนุกคิดเห็นยังไงกันบ้าง ส่วนตัวผมเองผมมีความคิดเห็นว่าเรื่องของคุณนนท์ถูกถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ ทุกถ้อยคำทุกตัวอักษรที่เขาเขียนไว้ในอีเมลฉบับนี้มันทำให้ผมเห็นภาพได้อย่างชัดเจนและพยายามเล่าออกมาให้เพื่อนๆได้สัมผัสถึงบรรยากาศนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกตื่นเต้นและขนลุกไปกับเรื่องนี้นะครับและอยากให้ฟังเพื่อเป็นความบันเทิงเท่านั้นไม่ต้องมานั่งคิดครับว่าเรื่องนี้จริงหรือว่าเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาอย่าคอมเมนต์อะไรที่ไม่น่ารักและไม่ให้เกียรติเจ้าของเรื่องนะครับต้องขอบคุณเจ้าของเรื่องด้วยซ้ำที่เขาได้หยิบยกเรื่องราวสนุกแบบนี้มาให้พวกเราได้ฟังกันครับ เพื่อนๆล่ะครับฟังเรื่องนี้แล้วคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์น่ากลัวสยองขวัญและอยากจะให้ผมนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังแบบนี้ ส่งประสบการณ์สุดหลอนของเพื่อนๆมาที่อีเมลด้านล่างได้เลยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปรบกวนเพื่อนๆครับ รบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ